วันนี้เป็นวันที่ 3 พฤศจิกายน 2563 เราก็ได้ปฏิบัติ ทำใจของเราให้ มีความตั้งมั่น ความตั้งมั่นของใจ ใจมีความสงบ ใจมีความ วิเวก ออกจากอารมณ์ทั้งหลาย จากความนึกคิดจากปรุงแต่งจากความใจ ไม่ชอบใจ ความรู้สึกที่ชอบใจไม่ชอบใจก็เป็นโทมนัส เป็นโสมนัสมีความยินดี มีความยินร้าย ซึ่งทั้งวันนั้นเราก็รับรู้อารมณ์ก็มาสู่ใจ ใจก็มีความรู้สึกยินดียินร้ายอยู่เสมอ การที่ ใจจะไม่ยินดีไม่ยินร้ายอันนี้เกิดความสงบ ใจขึ้นมา เรื่องวิตกการยกอารมณ์ของกรรมฐานขึ้นมา เช่นลมหายใจเข้าลมหายใจออก จะภาวนาหายใจเข้าพุทหายใจออกโธ ด้วยก็ได้ หรือรู้เฉพาะลมหายใจเข้าลมหายใจออก ให้มี อยู่ที่ลมหายใจเข้าออกนี้ เป็นอารมณ์ของใจจนจิตใจเรามันนิ่งเป็นสมาธิ มีวิตกมีวิจารภาษาบาลีว่าอย่างนั้น ก็คือการยก อารมณ์หายใจนี้หรือคำบริกรรมภาวนาเป็นอารมณ์ จะสวดมนต์อิติปิโส108ก็ได้หลายๆจบเป็นอารมณ์ของใจ ลมหายใจเข้าออก มีคำบริกรรมพุทโธ ต่อมาคำบริกรรมพุทโธก็หายไปเองโดยที่ไม่ได้ตั้งใจใจหายไป การรู้ลมหายใจเราก็ไม่ได้รู้แล้วจิตสงบนิ่งเข้ามาเป็นสมาธิ มีความอิ่มใจที่เรียกว่าเรื่องปีติ ปีติความอิ่มใจเนี่ย อาจจะเกิดขนพองสยองก้าว ฟูขึ้นมา เนื้อตุ่มขนที่แขนของเรานี่มันก็ ขนมันลุกขึ้นมาก็เรียกว่าเป็น ขนพองขึ้นมา ปีติมีลักษณะมีความซาบซ่านไปในร่างกาย ทั่วสารพางกายปีติ เราจะรู้สึกอิ่มใจ ถ้าเกิดขึ้นมาวูบหนึ่ง แล้วก็ดับไปก็เรียกว่าเป็นคณิกะ แปลว่าเล็กน้อย สมาธิเล็กน้อยเกิดขึ้น ถ้ามันวูบขึ้นมาอีกบ่อยๆเข้า ก็เป็นสมาธิเล็กน้อยเหมือนกันแต่มันเกิดบ่อยขึ้นมา ถ้าเกิดมากๆขึ้นแล้วมันก็จะมีลักษณะกายที่เบา จิตเบาก็มาก็เป็นอุปจารสมาธิ กำลังสมาธิ ของเราเนี่ย ถ้าเรามีกำลังเช่นว่าคณิกะสมาธิอยู่ในใจ เมื่ออารมณ์เข้ามาในใจของเรานะ เราจะยินดีเราจะยินร้ายนี่เป็นเวทนา หรือเราไม่ยินดีไม่ยินร้ายก็เป็นอุเบกขา อันนี้เราก็มาดูสิว่าเรื่องของเวทนานุปัสสนาสติปัฏฐาน การดูเวทนาในใจ มีสติดูเวทนาว่า เรารู้สึกอย่างไร เรามีความสุขเรามีความทุกข์ เราวางเฉย ก็ให้รู้จัก ความรู้สึกที่เป็นเวทนานั่น อาจจะเกิดจากสิ่งที่เราชอบใจ เช่นว่า โลกธรรม8ประการ มีลาภเสื่อมลาภเป็นธรรมดาของมนุษย์นี่ มีความรู้มีความสามารถมีสติปัญญา เราก็ หาทรัพย์สินเงินทองมาได้ เมื่อจะได้ก้อนมรดก ต่างๆมาแล้วเราก็มีลาภขึ้นมา เกิดขึ้นมาก็เป็นธรรมดาก็มีความปลาบปลื้ม มีความยินดี มีความพอใจอันนี้เรียกว่า โลกธรรมฝ่ายที่พอใจ นั่นในบางทีนั่นน่ะ อยู่ในโลกนี้มันก็มีเหตุการณ์ต่างๆหลายอย่าง เช่นว่าอุทกภัย วาตภัย อัคคีภัย โจรภัย มากมาย โลกมันร้อนขึ้นอะไรก็เปลี่ยนแปลงไป เกิดสิ่งที่เรามีอยู่นั่น เราทำให้ไปก็ได้ หรือมันมีการเสื่อมไป เรียกว่าเสื่อมลาภจากการที่เราได้ลาภ นักธุรกิจทั้งหลายก็คงเคยประสบกันมามากแล้ว มีลาภก็มาก็เสื่อมลาภก็มี เมื่อเสื่อมลาภแล้วทุกขเวทนาความไม่ชอบใจก็เกิดขึ้น เห็นไหมกระดูกฝ่ายทุกข์เกิดขึ้น ก็เป็นธรรมชาติธรรมดา เราก็เพียงแต่ว่ามีสติ รู้ว่าตอนนี้ทุกขเวทนาเกิดขึ้นแล้ว เห็นไหม สุขเวทนาเกิดขึ้นเพราะมีลาภ เพราะเสื่อมลาภเราก็รู้จัก มียศมีตำแหน่งมีหน้าที่การงานสูงขึ้นไปก็เป็นธรรมดาเราก็ชอบใจ ในบางครั้งมันก็อาจจะถูกลดถูกตำแหน่งลดตำแหน่งลงมา แล้วเสื่อมจากยศเราก็ต้องรู้จักมันเป็นโลกธรรม เมื่อมียศมีพระถาบรรดาศักดิ์ก็อิ่มใจก็ เป็นธรรมดา จากเป็นทุกขเวทนาในใจ ในเวทนา ที่เกิดขึ้นความรู้สึกเวทนาเกิดขึ้นนี่เราก็ดู ใจของเราแหละ ทั้งมีลาภเสื่อมยะเสื่อมลาภมียศเสื่อมยศ นะ มีคนสรรเสริญเรา บางครั้งก็นินทาเรา เราก็รู้จักอีก เราก็ปลื้มใจก็มีความสุข เขานินทาเราเราก็มีความทุกข์ ว่าเราไม่ดี เราก็ไม่ชอบใจ นี่นินทาละเขาสรรเสริญเราก็ชอบใจ ก็ยึดอยู่ในความดีอีกมันก็ยังเป็นทุกข์อีกอะ ถ้าเรามีสติถ้าเรามีสมาธิอยู่นะ เราจะมีสติได้ มีกำลังต้านทานกับโลกธรรมนี่ เพราะเราเกิดขึ้นมาอย่างไรเนี่ยเราไม่พ้นจากโลกธรรมหรอก โลกธรรมมี8ประการ มีความสุขใจ สุขกาย นี่ก็เป็นโลกธรรม พอใจยินดี บางทีก็มีความทุกข์ขึ้นมานะในใจในกาย มันกระเทือนถึงใจ เราก็ต้องระมัดระวัง โลกธรรมที่เกิดขึ้นนี้ ทั้ง8อย่างฝ่ายที่ชอบกับไม่ชอบอย่างละ4เป็นสุขเวทนาเป็นทุกขเวทนา ทางใจนี่ สมาธิของเรานี่เป็นเครื่องต่อสู้อยู่แล้ว มีสติ รู้อยู่ มีสติรู้อยู่ เห็นเวทนาทั้งหลายความรู้สึกทั้งหลายที่เกิดขึ้นกับใจนั้นนะ มันมีความรู้สึกขึ้นมาแล้วมันก็ไม่เที่ยงไม่แน่เลยมันก็ดับไป เราลองดูย้อนกลับไปดูตั้งแต่เราเกิดขึ้นมา เราเคยมีความสุข เพราะมีลาภมีความทุกข์เพราะเสื่อมลาภ มีความสุขเพราะมีลาภมียศสรรเสริญหรือมีความสุขใจสุขกาย และมีความทุกข์เกิดขึ้นเพราะเสื่อมลาภเสื่อมยศนินทาทุกข์ ธรรมทั้งหลายนี้มันก็เกิดดับไปแล้วเนี่ย เกิดดับไปแล้ว แต่มีสัญญาที่จำได้เท่านั้นเอง ถ้าสมองเรายังดี นั่นก็โลกธรรม8ที่เกิดขึ้นอนาคตมันก็จะเกิดมันจะดับในอนาคตเองเหมือนกัน ที่เกิดในปัจจุบันนี้มันก็จะเกิดดับอีกเหมือนกันน่ะ นี่ให้เราพิจารณาถ้าเรามีสมาธิตั้งมั่น มีสติดีแล้ว ปัญญาจะรู้ขึ้นมา ว่า ไม่ให้ไปยึดมั่นถือมั่นในสิ่งใด เมื่อไม่ยึดมั่นถือมั่นในโลกธรรมนี้ก็เป็นการปล่อย วาง รู้เท่าทัน ในเวทนาทั้งหลาย มันรู้เท่าทันในเวทนาทั้งหลายแล้วปล่อยวางจิตก็เป็น อุเบกขาสัมโพชฌงค์ จิตเป็นอุเบกขาสัมโพชฌงค์ก็รู้อีกว่าจิตเราเป็นอุเบกขาสัมโพชฌงค์เหมือนกันนะ ตอนนี้จิตของเรานี่เป็นอย่างนี้ มันเกี่ยวโยงกันนะ เวทนากับจิต ถ้าอธิบายอย่างหนึ่งก็เป็นเรื่องของเวทนา ถ้าดูจิต มีความรู้ ว่าความโลภเกิดขึ้น ความไม่โลภเกิดขึ้น ความโกรธความหลงเกิดขึ้นก็รู้จัก เกิดขึ้นเพราะอะไร ความยินดีพอใจเกิดขึ้นมาเพราะ มีลาภยศสรรเสริญสุข ความไม่ชอบใจเกิดขึ้นเพราะว่า เสื่อมลาภเสื่อมยศนินทาทุกข์เนี่ยมันก็มาด้วยกันนี่แหละ อยู่ที่กำลังจิตของเรา ที่จะพิจารณาตรงไหน ถ้าจิตของเรามีกำลังระดับหนึ่งอาจจะพิจารณาเวทนาเห็นชัดที่เวทนา เราก็พิจารณาตรงเวทนานี้ว่ามัน ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ใช่สัตว์บุคคลเราเขา สักแต่ว่าเวทนา คือเวทนานี้มันยังมียังเกิดขึ้นแต่เรารู้เท่าทันมันเร็ว ความปรุงแต่งของจิตของสังขารมันก็น้อยลง ถ้าเราไม่รู้เท่าทัน มีความสุขเกิดขึ้นมันก็จะปรุงแต่งไปเพลินไปอีก มีความทุกข์เกิดขึ้นมา ทุกขเวทนาเกิดขึ้นมันก็จะปรุงแต่งไปเพลินไปอีก กว่าจิตเราจะมาเข้าใจรู้จัก วางตรงกลางๆนี้มันก็นาน ยิ่งถ้าจิตไม่มีเรื่องของสมาธิสติไม่มีแล้วมันก็ไปตามอารมณ์เลย ถ้าจิตมีกำลังมากมันจะมาพิจารณาตรงนี้ได้เด่นชัดขึ้น เห็นชัดขึ้น ว่าไม่ใช่เราเช่นการฝึกสมาธิ ให้จิตตั้งมั่นนี่จึงสำคัญ ที่จะมีกำลังต่อต้าน กับอารมณ์ทั้งหลายที่เข้ามา โดยสติรู้ว่าตอนนี้เกิดอะไรขึ้น เมื่อจิตมีกำลังมีสมาธิมีกำลังก็จะพิจารณา เกิดปัญญาขึ้นก็จะละวางก็จะปล่อยวาง อนาลโยก็คือทำให้ไม่มีที่อาศัยของกิเลส สลัดคืนกิเลสออกไป ปฏินิสโค คือเหมือนกับสลัดคืนออกไปขณะที่รู้น่ะ รู้ว่าเวทนาไม่ใช่ตัวตนรู้ว่าจิต สักแต่ว่าจิตตรงนี้ ไม่ใช่ตัวตนมันก็เท่ากับสลัดคืนกิเลสไปในตัวแล้ว เพียงเราเดินมรรค เดินมรรคนะ เมื่อเราเดินมรรคเนี่ย นิโรธก็เกิดขึ้นนิโรธก็คือความดับไม่เหลือเกิดขึ้นมาแล้ว เกิดขึ้นมา ความหลุดพ้นก็เกิดขึ้นมาในขณะที่เราเดินมรรคมีองค์8อยู่ เมื่อเรารู้เท่าทัน ในอารมณ์ อันนั้นๆเนี่ย เราก็ละกิเลสไปได้วิมุตติก็ดีการสลัดคืนก็ดี การรู้เท่าทันในอารมณ์นั้นแหละ เกิดวิชาขึ้นมา มันก็ประหารกิเลสไปในตัว เมื่อประหารกิเลสไปในตัวแล้ววิมุตติ เกิดขึ้นมาสลัดคืนกิเลส ไม่มีที่อาศัยของกิเลส ก็ปล่อยอารมณ์ความยึดมั่นถือมั่นออกไป ก็เป็นมุตติ นะ เป็นวิมุตติปล่อยความยึดมั่นถือมั่นก็เรียกปล่อยวางนั่นเอง อันนี้เราก็ต้องมาฝึกนะเพราะฉะนั้นการฝึก กรรมฐานนี่ดูที่ใจของเราไว้เสมอ เมื่อเรามีสติดูที่จิตที่ใจเนี่ย ก็เห็นอารมณ์นี่แหละ บางครั้งมีโลภมีโกรธมีหลงไม่โลภไม่โกรธไม่หลงเราก็รู้จัก อะไรเกิดขึ้นที่ใจของเรา ความง่วงก็เกิดขึ้น ความฟุ้งซ่านเกิดขึ้นความสงสัยเกิดขึ้น เราก็รู้จัก ถ้ามีสมาธิมีสติที่ดีเรารู้จักเห็นความเกิดดับของอารมณ์นั่น เราก็จะมองดูอารมณ์มันเกิดดับเกิดดับ ก็เห็นว่าสิ่งที่เกิดดับเกิดดับนี้มันไม่ใช่ตัวตนเลย มีความรู้ มีความหลงก็ตามรู้ก็ตามมันก็เกิดดับอีก เราไปยึดถือในความรู้เรา ว่าเป็นเรารู้เรามันก็จะหลงอีกแหละ ถ้าไปยึดถือในความรู้จิตก็เราก็ยังหลงอยู่เราก็ปล่อยวาง แม้แต่ความรู้นั่น รู้ก็สักแต่ว่ารู้จิตสักแต่ว่าจิต ตรงนี้เป็นวิปัสสนาละ เป็นวิปัสสนาก็ปล่อยวางเนี่ยปล่อยวางมันก็ มุตติความปล่อย ปฏินิสโคความสลัดคืน อนารโยธรรมไม่มีที่อาศัยซึ่งกิเลสเกิดขึ้นมา นั่นการปฏิบัติ พยายามเถอะเริ่มต้นมันจะยากมันจะลำบาก แต่เราไม่ลดละนะฝึกไว้ ทำพยายามพยายามเพียรพยายามทำ ไม่ลดละละ พยายามตั้งใจให้ดี อบรมจิตให้ตั้งมั่น ในเบื้องต้นมันจะสงสัยอะไรสารพัดอย่างแหละ แต่พอจิตมีสมาธิขึ้นมาเนี่ยมันอัศจรรย์นะ อัศจรรย์มากเลยมันสงบนิ่งขึ้นมาเนี่ย เราเคยกลัวมันจิตมันก็จะกล้าขึ้นมาเพราะมีธรรมะ เรากลัวก็คือมีตัวมีตนนี่เอง มีตัวเราของเรา ซึ่งมันสภาพซึ่งจิตที่มีตัวตนนี่แหละมันก็ เป็นเพราะความหลงของใจก็ไม่เป็นไรนะ ในเบื้องต้นก็เป็นอย่างนั้นนะ เป็นธรรมชาติ ยังมีตัวเราของเราอยู่เราก็ใช้สติปัญญาพิจารณาให้เห็นว่ามันไม่มีตัวตนที่แท้จริง ให้เราเห็นตน เรามีตัวตนอยู่ไม่เป็นไรให้เราเห็นตนว่ามันไม่มีตัวตน ตอนแรกมันมีตัวตนเราก็หลงว่ามันมีจริงๆ ก็เป็นเหตุให้ทุกข์เกิดความยึดมั่นถือมั่นมันก็ปล่อยไม่ได้มันก็วางไม่ได้ มันสลัดคืนอะไรไม่ได้นี่แหละมันก็ทุกข์มันก็เกิดขึ้นมา แต่ตอนนี้เรามาเรียนรู้ในเรื่องอริยสัจละ เรารู้แล้วเราก็มี สติของเราตั้งสติระลึกดีสมาธิตั้งมั่นชอบ ปัญญาเกิดก็พิจารณาโลกธรรมทั้งหลาย ดังอธิบายมาแล้วเห็นเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา ถ้าจิตของเราอยู่เหนือโลกอยู่เหนืออารมณ์นั่นเอง นะจิตเราอยู่เหนือโลกก็คือเหนืออารมณ์ มันอยู่เหนืออารมณ์แล้วจิตก็ปล่อยวางสลัดคืนหลุดพ้น แม้ว่าจะเป็นเพียงชั่วคราว สมาธิชั่วคราว ปัญญาเกิดชั่วคราวก็ต้องเข้าใจกันว่าตรงนี้ ให้เราพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆเราจะเห็นชัดขึ้น สมาธิตั้งมั่นมากขึ้นปัญญาสติดีขึ้นปัญญาดีขึ้นไปตามระดับ นั่นเอง คือไม่ยินดีไม่ยินร้าย มีสติอยู่ในปัจจุบันมากๆให้เราฝึกเถอะอบรมจิตใจของเราอยู่อย่างนี้ ให้พยายามทำ พยายามปฏิบัติไม่ลดละไม่ท้อถอย ดำเนินไป ด้วยศรัทธา สิ่งทั้งหลายที่มีก็เป็นธรรมดาจะมีลาภมามากมายก็มีความรู้ ผู้มีปัญญาก็แบ่งไปทำบุญทำทาน เก็บไว้สำหรับ รักษาร่างกายของเราเอาไว้ใช้จ่าย ให้รู้จักของเราอย่างนี้แหละ เผื่อเอาไว้ มันสิ่งทั้งหลายมันไม่แน่นอนนั่นแหละ เมื่อเราพิจารณาอย่างนี้แล้วก็เป็นธรรมะทางนั้นน่ะ นะ ไม่ต้องมากหรอกแต่นักปฏิบัติบางที่ เรามีอารมณ์หนักมากมายขึ้นมาในใจนั่นแหละ สติของเราก็ไม่มี สมาธิที่เคยตั้งมั่นมันไม่มี ตรงนี้ให้เราอดทนนะอดทนก่อน อดทนดูความทุกข์มีสติดูความทุกข์เอาไว้ เราในบางครั้งอาจจะไปหาตำรับตำรามาอ่านก็ได้ เพื่อที่จะ เราเปลี่ยนอารมณ์จากความรู้สึกเป็นทุกข์นั่นแหละ จะได้หาคำตอบ แต่ว่าถ้าเราปฏิบัติมาถึงจุดหนึ่งแล้ว มีความทุกข์อันนั้นก็ทุกข์อริยสัจแล้วนี่ก็มีสติดูทุกข์เลย มีอะไรเกิดขึ้นในใจเราก็มีสติรู้ตรงนั้นเลยไม่ต้องละนี่คือ การดูจิตอ่านจิตการศึกษาธรรมะ เราไม่ต้องไปคิดไปแสวงหาที่ไหนละ ก็ดูที่จิตของเรากำลังทุกข์อยู่มันจะทุกข์ไปนานไหม สักกี่นาทีกี่ชั่วโมงเอ้าลองดูกันนี่ปฏิบัติแล้วนะเนี่ย ไม่ต้องไปหาทางออกมรรคมีองค์แปดตรงไหนละ ตรงที่มีสติดูความทุกข์นั้นเป็นเราเดินมรรคอยู่แล้ว พอสติเรากล้าขึ้นมาความทุกข์มันดับไปก็รู้แล้วโอ้นี่ทุกข์มันไม่แน่นอน ไม่ใช่เราสอนจิตเอาไว้เลย ความรู้สึกทุกข์สุขนี่ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตัวเรานะ มีสติสอนจิตไว้ เราก็จิตมีรวมกันเข้ามาเห็นว่าสักแต่ว่าสุขสักแต่ว่าทุกข์จริงๆไม่มีตัวตนเลย ความรู้สึกนั้นมันเป็นชั่วคราว เป็นพลังงานอันหนึ่งความรู้สึกอันหนึ่งแล้วมันก็ดับไป ให้เรามาดูใจเราเป็นส่วนใหญ่แต่ว่าถ้าเรายังในบางครั้งก็อาจจะฟังธรรมะ ในบางครั้งเราจะศึกษา อ่านหนังสือก็ได้ไม่เป็นไรก็ยังอยู่ในทางปฏิบัติอยู่ แต่เมื่อเข้มข้นขึ้นแล้วเรามีปัญญาขึ้น เราสามารถดูจิตของเราแล้วก็ปฏิบัติได้ ในขณะที่ อารมณ์เข้าถาโถมเข้ามาสิใจของเราแล้วเราไม่มีกำลังเลย อย่างนี้ในบางครั้งก็อาจจะใช้บทสวดมนต์มาช่วยก็ได้ บทสวดมนต์แต่ละบทก็เป็นธรรมะของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเอามาคิดพิจารณา ในที่สุดจิตก็ยอมรับได้ ก็ปล่อยวางได้อันนี้ ก็เป็นธรรมะนั่นเองแหละ การอ่านการได้ยินได้ฟังการสวดก็เพื่อ จะมาเตือนความจำของเราเตือนสติของเราให้เกิดขึ้นมา ทำให้สติของเราแก่กล้ามรรคของเรามีกำลังจะได้ทำลายกิเลสได้นั่นเอง ให้พยายามปฏิบัติกัน ต่อไปพระสัจวัตท่านจะแปลเป็นภาษาอังกฤษ